สวัสดีครับอาจารย์ไว้เปิดดวงหมอดูโอป้าครับยินดีต้อนรับสู่ปฏิทินโชคดีปีเสือประจำเดือนกันยายนครับในเดือนนี้มีตำแหน่งดาวพุธดาวศุกร์ดาวอาทิตย์ย้ายนะครับเปลี่ยนแปลงตำแหน่งส่งอิทธิพลต่อชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับผมระวังโรคเลื่อนนะครับผมเลื่อนโปรเจกต์ออกไปเลื่อนงานนะครับบางสิ่งที่คิดว่าจะได้แล้วนะครับกลับกลายเป็นว่าช้าลงนะครับคราวนี้คุณก็ต้องไปปิดข้อบกพร่องให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อไม่ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ไม่ดีนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎสิงห์นะครับมีดวงดีมากๆนะครับในเดือนนี้ชีวิตยกระดับนะครับการงานการเงินก้าวหน้าอย่างมากนะครับในช่วงกลางเดือนมีโชคใหญ่เกิดขึ้นสำหรับพวกคุณด้วยนะครับสำหรับชาวราศีมังกรและราศีกุมนะครับมีดวงได้ของใหญ่มีดวงได้บ้านใหม่นะครับรถคันใหม่นะครับที่ดินโปรเจกต์ใหญ่ๆเกิดขึ้นนะครับในเดือนนี้ราศีมีนนะครับต้องหมั่นดูแลรักษาสุขภาพนะครับผมระวังโรคประจำตัวกำเริบนะครับระวังป่วยเพราะเป็นโรคทั่วไปปวดท้องปวดหัวเป็นไข้ไม่สบายนะครับดูแลตัวเองดีๆนะครับเคล็ดลับการเสริมดวงประจำเดือนนี้นะครับอาจารย์แนะนำให้ถวายสังฆทานยารักษาโรคนะครับเป็นยาแก้ปวดแก้แพ้ยาลดกรดนะครับยาแก้ปวดหัวต่างๆได้หมดนะครับผมเพื่อเสริมดวงของพวกท่านนะครับให้มีความแข็งแรงนะครับและไม่ป่วยง่ายไม่เป็นโรคภัยไข้เจ็บครับ